ครับธนงศักดิ์บุรีราฮะ
ตอนนี้ก็เดินทางมาถึงสนามแล้วนะครับตอนนี้ถ้าผมเป็นโค้ชนะผมจะสั่ง ธีราทรบีบไข่ฟอร์ลันอย่างเดียวครับ ใช่ล่ะ โอ้ทางพุ่นครับ
ครับเดินทางมาใกล้ถึงสนามไอโมบายนะฮะ
มีใครลุกตรงเนี้ย
ครับผม มีเพื่อนมาคนหนึ่งครับ ในจีครับโอ้โห
สามแต้มครับวันนี้
สามแต้มครับวันนี้
ถ้าไม่ได้ก็ศูนย์แต้ม ผมสั่งธีราทรบีบไข่อย่างเดียวครับตอนนี้
หนึ่งสองครับ
บีบไข่ฟอร์ลันอย่างเดียว
นะฮะ มาถึงหน้าสนามไอโมบายนะฮะครับผมปัดปัด เฮ้เฮ้เฮ้
เราใช่ปะ
หาที่จอดรถครับตอนนี้หาอยู่หาอยู่
ใกล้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 
เอ๊
หน้าเมกาสโตพอดี โอเคครับแค่นี้ก่อนแล้วเจอกัน
บ๊ายบายครับ